โอเค สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราอยู่กับ Isuzu นะฮะ เรียกว่า Isuzu Dmax All New เทา Lambo 54 ประตู ติดตั้งอะไรบ้างมาดูกันฮะ งานติดตั้งคันนี้เป็นแนว SQL นะฮะ อุปกรณ์ในระบบทำการ damp ประตูทั้ง 4 บานนะครับ ลงในตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะฮะ เริ่มที่แผ่น damp Data System นะครับ ที่ประตูหน้านะฮะ แบบนี้ฮะ แบบนี้เราจะเห็นว่าเป็น Data System นะฮะ ช่างทำการเช็คเฟสลำโพงอยู่ครับไม่เป็นไรครับ เช็คเฟสลำโพงอยู่นะฮะ ประตูหน้าเราใช้เป็น 607 นะฮะ เป็น JBL 607 ฮะทำการเช็คเฟสลำโพงครับ เป็นดอก tweeter นะฮะ ฝังอยู่ในคอนโซลหน้านะครับ ใน All New D-Max นะครับ
ประตูหลังครับ
ส่วนด้านหลังนะครับ ช่างเช็คเฟสนะฮะตัวนี้ฮะ ด้านหลังเป็นลำโพง Coaxial นะฮะ
ดีครับ
637 นะฮะจาก JBL ส่วนประตูหน้านั้นเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ 2 ทางนะฮะ ขับด้วยนะฮะ ทั้ง 4 บานนะครับ ขับด้วย AD Audio นะฮะ เป็น Power Amp 4 Channel เก็บงานเรียบร้อยนะฮะ มีสายสัญญาณนะครับขึ้นคู่นี้นะฮะ แล้วก็สายลำโพง นะฮะทั้งหมด 4 ดอกนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp 7 band ครับ ตัวนี้เป็น Platinum X 737 เครื่องเล่นเดิมติดรถนะครับ แล้วก็ทำความถี่ต่ำ นะครับ ด้วย Boswick นะฮะเป็น Sub Box นะฮะ ตัวนี้เรียกว่า Sub Box 8 นิ้วนะฮะ W8N นะฮะ เป็นตัวโครงหล่อนะฮะ มาในชุดแบบนี้เลยนะฮะ เป็นตู้ลำโพง 8 นิ้วพร้อมกับ ตัดแปลงความถี่นะฮะ ได้ที่ตัว sub bass เลยนะฮะ เนี่ย ได้ยินเสียงเบสไหมฮะ เหมือนเราตีตู้เลยนะครับ นี่แค่ดอกเดียวนะฮะ บางคันใส่ถึง 2 ดอกหรือ 3 ดอกเลยฮะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการตัดเจาะรถนะฮะ ต้องการเดิมๆนะฮะ ซ่อนได้เลยนะฮะ แบบนี้ฮะ นี่ครับ เป็น Stage 607 นะฮะตัวนี้ฮะ Component นะครับ ส่วนงานเข้าสายก็ยังคง เรียบร้อยเหมือนเดิมครับ ทุกคันนะฮะ เราจะเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเข้าฟิวนะฮะ ฟิวเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จากไฮริงนะฮะ งานเข้าสายก็นี่ฮะ เก็บด้วยกระดูกงูรัดด้วยท่อหดนะครับ เก็บงานอย่างดีนะฮะ คันนี้เพชรบูรณ์แล้วนี่เองนะครับ นี่ฮะ ตัวที่ทำความถี่ต่ำคือ Boswick นะฮะ ตัวนี้เรียกว่า Boswick W8N นะฮะ เป็นโครงหล่อหนักตึ๊บๆเลยนะฮะ เสียงกลางประตูลงในตำแหน่งเดิมนะครับ เช่นกันกับฝั่งนี้ฮะ คันนี้เลือกใช้แผ่น damp เป็น Data System นะครับ เป็นแผ่น damp foil นะฮะ กันความร้อนนะครับ ลดอาการสั่นคลางของเนื้อเสียงครับ ทำให้ดนตรีออกมานี่คมชัด เนื้อเสียงสะอาดสะอ้านฮะ ที่สำคัญไม่มีกลิ่นเหม็นนะฮะ รับประกันยาวนานถึง 10 ปีเต็มนะครับ ไม่มีสารก่อมะเร็งด้วยฮะ JBL นะฮะ รวมชิ้น อันนี้เป็น JBL แยกชิ้นฮะ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับใครใช้ All New Dmax 4 ประตูนะฮะ สนใจที่จะอัปเกรดชุดแบบนี้นะฮะ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะครับ ฝากแพลตฟอร์ม TikTok ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณพี่น้องทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ